เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับ คันนี้เป็น Honda Accord นะครับ Accord ปี 96 ครับ ท้าย 2 ก้อน เครื่องเดิมนะครับ เครื่องหัวฉีดเกียร์ออโต้ เครื่องดีเกียร์ดีเลยนะครับ น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหล ความร้อนนิ่งครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามมาด้วยนะครับ มีรถมาให้เลือกกันใหม่ๆทุกวันนะครับ มีตัวเลือกให้เลือกใหม่ๆทุกวัน ตอนนี้ก็มาดูคันนี้กันต่อนะครับ คันนี้ราคาไม่แพงครับ 34,500 บาทเท่านั้นเอง เรียกได้ว่าราคามอไซค์เลยนะครับ เชื้อเพลิง LPG นะครับ เป็นระบบหัวฉีดบวกน้ำมันครับ ใช้ได้ทั้ง2ระบบเลย ช่วงล่างดีเงียบเลี้ยวสุดไม่ดัง สีสันก็ตามอายุการใช้งานครับ มีลอกมีแตกบ้างนะครับ ภายในสวยสะอาด ภาษี 64 ครับ เล่มเอกสารชุดโอนมีครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้นะครับ ประกอบการตัดสินใจพิกัดดูรถอยู่ปทุมธานีครับ แถวลำลูกกาครับ อันนี้นะครับก่อนออกเดินทางยังไงก็ติดต่อนัดหมายกับผู้ขายนิดนึงนะครับ ได้ไม่เสียเที่ยวนะครับ เครื่องสะอาดสะอ้านครับ ห้องเครื่องเดิมๆ ตอนนี้ก็รีวิวดูก่อนรอบๆเรื่อยๆก่อนนะครับ ภายในยังสวยครับ เบาะผ้าสภาพดีเลยไม่ขาดครับ เกียร์ออโต้ นะครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้ครับ เบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ เพราะทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ยังไงก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ